TAR Sport ภูมิใจนำเสนอวันพั้นแมนฉบับอาจารย์วันหมัดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พาร์ท สอง การบุกรุกบ้านของพี่ไซตามะ ไซตามะเลยจัดหนักจัดเต็มให้กับเหล่ากองทัพหุ่นยนต์จักรกลสังหาร จัดอาวุธหนักแบบจริงจัง และในคลิปนี้ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์และการพูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณต้าด้วยเช่นเดียวกันครับ และก่อนที่จะไปรับชมคลิปอย่างจริงจังนั้น กดให้สักครั้งหนึ่งก็ยังดีเนาะเพื่อนๆนะ ขอบคุณมากๆ และเพื่อนๆจะสนับสนุนช่องนี้ด้วยการดูโฆษณาจนจบ ตรงนี้ก็ขอขอบคุณมาก และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราไปเริ่มกันเลยครับ ในคลิปนี้ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนกับคลิปที่แล้วเลย นั่นคือการสรุปเท่านั้นยังไม่ได้มีการแปล หรือมีการเรียบเรียงใดๆจากผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ส่วนตัวเต็มแปลเต็มนั้นจะมาในภายหลังอีกรอบหนึ่งครับ มาแบบฉบับรวม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กับแบบเต็มมิกเต็มอารมณ์กันเลยทีเดียวนะ ครึ่งชั่วโมงจัดไปเลยในฉบับตัวเต็ม แต่ในสำหรับคลิปนี้เรามาดูกันครับว่าสรุปแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างไปเริ่มกันเลย หลังจากที่การต่อสู้ของซูเปอร์อัลลอยดาร์กชายนั้นสิ้นสุดลงก็มีใครบางคนดูซูเปอร์อัลลอยดาร์กชายจากกล้องมอนิเตอร์ที่ติดอยู่ในหุ่นยนต์ ใช่แล้วครับ นั่นก็คือดรโบฟอยดรโบฟอยมีความรู้สึกไม่พอใจ จากเหตุการณ์ที่ซูเปอร์อัลลอยดาร์กชายนั้นกลับคืนมาเป็นฮีโร่อีกครั้งทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาให้คำแนะนำให้ซูเปอร์อัลลอยดาร์กชายนั้นพักและเกษียณไปซะ แต่ในที่สุดซูเปอร์อัลลอยดาร์กชายก็กลับลำก็เลยทำให้ตัวของดรโบฟอยนั้นรู้สึกไม่พอใจกับซูเปอร์อัลลอยดาร์กชายเช่นเดียวกันครับและรวมไปถึงคนที่อยู่ต่อหน้าเขาด้วยนั่นก็คือจักรพรรดิเด็ก ตรงนี้อธิบายเพิ่มเติมนะครับในฉบับภาพสวยจักรพรรดิเด็กเปลี่ยนชื่อเป็นจักรพรรดิทรงอย่างแบดแล้ว แต่ในต้นฉบับนั้นยังเป็นชื่อเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นตัวละครในเรื่องก็จะเรียกจักรพรรดิเด็กเหมือนเดิมนะครับเข้าใจตรงกัน การต่อสู้กันระหว่างดรโบฟอยและจักรพรรดิเด็กก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าจักรพรรดิเด็กนั้นจะพลาดท่า เพราะตัวของดรโบฟอยนั้นยังมีเมทัลไนท์ครับที่ให้การสนับสนุนเป็นหุ่นยนต์ที่คอยอารักขาดรโบฟอยนั่นเองครับและในตอนนี้จักรพรรดิเด็กก็พลาดท่าให้กับดรโบฟอยแล้ว ตัวของดรโบฟอยนั้นยังพูดกับจักรพรรดิเด็กอีกว่า การที่จักรพรรดิเด็กนั้นยึดติดกับบทบาท ความสนใจในเรื่องของผู้ใหญ่และฮีโร่และรวมไปถึงการสนใจคนรอบข้าง มันก็เลยทำให้ตัวของจักรพรรดิเด็กนั้นเกิดจุดอ่อนขึ้นมาในตรงนี้ ส่วนทางด้านจักรพรรดิเด็กครับ ก็พูดสวนกลับคืนไปว่าที่คุณชนะได้เนี่ยเพราะว่าคุณมีเมทัลไนท์ต่างหากล่ะ ตัวของฉันเองก็ไม่อยากจะเป็นศัตรูกับคุณนะ การเป็นอัจฉริยะโดยกำเนิด ฉันไม่ชอบคำนี้เลย อัจฉริยะ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความเป็นจริงแล้วมันเกิดขึ้นจากความพยายามพยายามมากแค่ไหน จักรพรรดิเด็กเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีไพ่ไม้ตายซ่อนเอาไว้อีกนะครับ จากคำพูดของเขา ในตอนนี้ทั้งสองคนครับดรโบฟอยและจักรพรรดิเด็กมีความคิดและความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปหนึ่งคนสนใจที่ผลลัพธ์หนึ่งคนสนใจที่ผู้คน และความรู้สึกที่ดีต่อกัน และเมื่อถึงจังหวะหนึ่งครับตัวของจักรพรรดิเด็กตั้งสติได้เขาก็ยืนขึ้นพร้อมกับเรียกหุ่นยนต์ยักษ์ส่วนทางด้านดรโบฟอยก็ทำหน้าแบบ <laughs> น่ารอครับเพราะว่ารู้ได้ทันทีครับว่าการทำแบบนี้แสดงว่าจุด standby ของหุ่นยนต์นั้นมันอยู่ไกลเกินไปและอีกอย่างหนึ่งจักรพรรดิเด็กก็ตะโกนเรียกมันก่อนด้วยครับมันก็เลยมีระยะเวลาที่จะมาถึงจักรพรรดิเด็กเองก็พูดกวนๆกลับคืนไปครับเพราะว่าทำมันใหญ่เกินไปก็เลยต้องเอาไปซ่อนไว้ไกลอารมณ์ประมาณนี้เราไม่มีอะไรและหลังจากนั้นหุ่นยนต์ยักษ์ที่ประจำการอยู่นอกโลกก็ได้ประกอบร่างและเดินทางมาสู่โลกใบนี้ฐานทัพของดรโบฟอย แล้วก็รอกันอีกนานเหมือนกันครับแล้วก็สุดท้าย <laughs> สุดท้ายเนี่ยก็มีการพูดเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่ามันอยู่ไกลมากๆตัวของจักรพรรดิเด็กก็บอกว่าเออไม่ได้ขออนุญาตอะไรใดๆใครอ่ะเนาะก็เลยต้องไปเก็บไว้นอกโลกส่วนทางด้านดรโบฟอยเองครับก็พร้อมรับมือด้วยการจัดโหมดซีรีส์แมเทลไนท์ไปแบบจัดเต็มซึ่งมันเป็นหุ่นยนต์ลับของดรโบฟอยเป็นระดับน่าจะระดับสูงสุดเลยครับเลเวลสิบกันเลยทีเดียวและมันไม่ได้มีเพียงตัวเดียวนะมันมีถึงหกตัวด้วยกันเพื่อที่จะไปป้องกันหุ่นยนต์ยักษ์ของจักรพรรดิเด็กซึ่งหุ่นยนต์ของแมเทลไนท์พุ่งตรงเข้าไปที่หุ่นยนต์ยักษ์ของจักรพรรดิเด็กครับเราก็จะได้เห็นว่าขนาดนั้นมีความแตกต่างกันมากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับภูเขาซึ่งลักษณะของอาจารย์วานวาดเนี่ยก็น่าจะวาดแบบใหญ่เวอร์วังอลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวและการปะทะกันอย่างดุเดือดของหุ่นยนต์มันก็เกิดขึ้นหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ยักษ์และหุ่นยนต์ที่มีความสามารถระดับเลเวลสิบหกตัวของแมเทลไนท์กำลังประสานงานกันตุ้ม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 หุ่นยนต์ยักษ์ของจักรพรรดิเด็กเหยียบเยี่ยมลงมาในพื้นโลกตุ้มว่าอลังการงานสร้างตัวใหญ่มากๆเลยทีเดียวครับจะสังเกตได้ว่าป่าในพื้นที่ที่หุ่นยนต์ยักษ์นั้นเหยียบย่ำลงมาถึงกับเกิดแรงสะเทือนอย่างมหาศาลและพังพินาศสันตโลกันไปเลยทีเดียวในระหว่างที่หุ่นยนต์ทั้งสองคนกำลังต่อสู้กันอยู่นั้นครับตัวของจักรพรรดิเด็กก็มีข้อคำถามและก็สงสัยหลายๆอย่างในตัวของเมทัลไนท์เมทัลไนท์นี่คือดรโบฟอยนะครับแล้วก็ส่วนตัวดรโบฟอยก็พูดกับจักรพรรดิเด็กว่าใจเย็นๆเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันก่อนแล้วมาชมผลงานระหว่างเราสองคนหลังจากนั้นก็มีเงื่อนไขและข้อตกลงกันบางอย่างนะครับระหว่างหุ่นยนต์ใครเป็นคนชนะถ้าหากหุ่นยนต์ของแมเทลไนท์ชนะเนี่ยก็จบไปแต่ถ้าหากหุ่นยนต์ของแมเทลไนท์แพ้ขึ้นมาล่ะแมเทลไนท์จะทำอย่างไรตัวของแมเทลไนท์ก็บอกว่าถ้าหากเป็นแบบนั้นฉันจะเล่าทุกอย่างที่นายสงสัยให้กับนายฟังและหลังจากนั้นแมเทลไนท์หรือดรโบฟอยและจักรพรรดิเด็กก็นั่งชมผลงานในการต่อสู้กันเริ่มต้นที่ตัวของแมเทลไนท์ครับลุมกระหน่ำใส่หุ่นยนต์ยักษ์ของจักรพรรดิเด็กแบบไม่ยั้งใส่อาวุธแบบรัวๆความสามารถที่แตกต่างกันออกไปจัดหนักจัดเต็มแบบไม่ยั้งกันเลยทีเดียวครับในส่วนนี้นี่รอดูฉบับภาพสวยและอนิเมะที่จะตามมาน่าจะประมาณภาคห้าภาคหกภาคเจ็ดนะ อีกนานเพื่อนๆรอภาคสามเดือนตุลานี้นะ ในระหว่างที่ทั้งสองคนชมหุ่นยนต์ต่อสู้กันดรโบฟอยก็บอกว่าน่าจะแซวครับหุ่นยนต์ของจักรพรรดิเด็กนั้นมีแค่พลังทำลายล้างหรือขนาดที่มันใหญ่โต ส่วนทางด้านจักรพรรดิเด็กเนี่ยก็อึ้งในความสามารถของแมนเทนไนท์เช่นเดียวกันครับ หุ่นยนต์นี้มันสร้างและ tag team ขึ้นมา เพื่อที่จะทำภารกิจเกี่ยวกับการทำลายล้างสมาคมมนุษย์ประหลาดงั้นเหรอ ในความคิดของจักรพรรดิเด็กเนี่ยน่าจะประมาณว่าถ้าหากไอ้พวกหุ่นยนต์แมนเทนไนท์ชุดนี้ไปต่อสู้กับพวกสมาคมมนุษย์ประหลาดเนี่ยน่าจะเอาชนะได้ แต่มันก็น่าจะเป็นหุ่นยนต์ต้นแบบเท่านั้นนะครับ หุ่นยนต์ที่ยังไม่ได้ต่อสู้ในสถานการณ์จริงนะ เพราะว่าไปไม่ทันหรือไปช้าที่สุดนั่นเองครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ พวกเราก็เลยได้เห็นในภาคนี้แทน ดรโบฟอยเองยังตำหนิในเรื่องของหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ของจักรพรรดิเด็กนะครับ เพราะว่านอกจากมีพลังทำลายล้างสูงแล้ว การเคลื่อนที่ของมันนั้นช้ามากๆ มันหนักครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวนั้นไม่เหมาะแก่การต่อสู้แบบจริงจัง และยังมีการพูดคุยเกี่ยวกับหุ่นยนต์แมนเทนไนท์ทั้งหกตัวนะครับว่ามันสมดุลมากๆ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วพละกำลังความสามารถต่างๆเนี่ยถูกปรับมาแบบสมดุลแล้วครับ อารมณ์ในตอนนี้ไม่เหมือนการต่อสู้กันแล้วครับ เหมือนกับอาจารย์สอนลูกศิษย์ว่า เอาไปมันมีจุดด้อยเยอะขนาดนี้ทำไมมันมีข้อเสียเยอะขนาดนี้ พูดไปจนขนาดที่จักรพรรดิเด็กเนี่ยจะร้องไห้อยู่แล้วครับ คือหยุดพูดได้ไหม <laughs> คือข้อผิดพลาดมันเยอะไปครับ เหมือนกับอารมณ์โดนอาจารย์ตำหนิแบบรัวๆเพื่อนๆ ดูเหมือนว่าดรโบฟอยเองเนี่ยน่าจะเริ่มเบื่อแล้วครับกับการดูหุ่นยนต์สู้กันก็เลย อืมถ้าอย่างนั้นก็จะตอบคำถามนายแล้วกันนะ นั่นก็คือครั้งแรกที่หุ่นยนต์แมนเทนไนท์ถูกขโมยข้อมูลไปเมื่อหลายปีก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการแฮ็กเข้ามาในสมาคมฮีโร่ครับ และดูเหมือนว่าข้อมูลต่างๆในสมาคมฮีโร่นั้นจะถูกโจรกรรมไป ดรโบฟอยเองก็ไม่พอใจครับที่มีการเข้ามาล้วงข้อมูลถึงสมาคมฮีโร่นั่นเองครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ทำให้ตัวของดรโบฟอยพยายามที่จะสืบหาตัวการครับว่ามันมาจากไหน และจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด และเมื่อใดที่ตัวของดรโบฟอยนั้นสามารถพิกัดได้ครับว่าอยู่ที่ตรงไหนเนี่ยเขาก็จะใช้แมนเทนไนท์ที่เตรียมเอาไว้เนี่ยครับเข้าไปจัดการให้เร็วที่สุดครับหรือปิดต้นตอของมันนั่นเอง ดรโบฟอยยังพูดออกไปอีกนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่บอกกับผู้คนไปล่ะถึงความบริสุทธิ์ใจของเขาดรโบฟอยก็บอกว่ามันไร้ประโยชน์สิ้นดีเลย เพราะตัวของดรโบฟอยก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เคยทำแบบนี้ครับ แต่สุดท้ายแล้วคนก็ไม่เชื่อในความบริสุทธิ์ใจของเขาไม่ว่าเขาจะหาข้อมูลมาอย่างไรก็ตาม มันก็เลยรู้สึกว่าการที่จะไปอธิบายกับคนอื่นๆนั้นมันไร้ค่าเหลือเกินครับ อารมณ์คล้ายๆว่าในตอนนี้ดรโบฟอยเองก็ไม่ไว้ใจใครเลยครับในสมาคมฮีโร่ไม่รู้ว่าใครเป็นไส้ศึกบ้างก็เลยทำโครงการนี้มาแบบลับๆด้วยตัวของตัวเขาเองครับถ้าหากเป็นคนดีก็คือดีเลยครับถ้าหากเป็นคนไม่ดีก็คือไม่ดีเลยนั่นแหละที่เพื่อนๆยังสงสัยในตัวละครตัวนี้อยู่ดรโบฟอยในตอนนี้เนี่ยไม่ไว้ใจสมาคมฮีโร่ด้วยครับแบบเต็มรูปแบบเลยในสมาคมอาจจะมีสายลับซ่อนอยู่ที่ไหนก็ได้ถึงแม้ว่าตัวของดรโบฟอยจะได้รับการไว้วางใจจากสมาคมฮีโร่แบบเต็มมิกเลยทีเดียวนะครับเป็นแสงยานุภาพของสมาคมฮีโร่ก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วตัวของดรโบฟอยเองก็ไม่ไว้ใจใครครับและนั่นคือเหตุผลหนึ่งเช่นเดียวกันที่ดรโบฟอยมีเทคโนโลยีที่มันล้ำหน้ากว่าก็จะไม่ให้เทคโนโลยีนั้นกับสมาคมฮีโร่ก่อนครับคือจะเก็บเทคโนโลยีที่สุดยอดเอาไว้กับตัวเองไว้ก่อนนะครับเพื่อปกป้องตัวเองหรืออะไรเหตุผลอื่นๆอันนี้ต้องมารอติดตามกันนะครับเนื้อหาค่อนข้างเข้มข้นความไม่ไว้วางใจของดรโบฟอยกับสมาคมฮีโร่เนี่ยยังมีขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยดรโบฟอยมั่นใจว่าถ้าหากไม่ใช่ตัวของดรโบฟอยในการปกป้องเนี่ยตัวของสมาคมฮีโร่เองก็น่าจะถูกบทขยี้ไปด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วก็มีการพูดถึงนะครับความเชื่อว่าถ้าหากมีคนเชื่อในความสามารถของเขาหรือมองเขาเป็นฮีโร่ก็อีกส่วนหนึ่งครับแต่เขาก็ยังมีความเชื่อว่ามีคนที่ไม่ไว้ใจและจับจ้องเขาอยู่เช่นเดียวกันครับดูเหมือนว่ามีทั้งไว้ใจและไม่ไว้ใจเขาก็เลยไม่ต้องการคนในสมาคมฮีโร่เป็นผู้ช่วยนะครับตัวของดรโบฟอยเองก็เลยพัฒนาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ซึ่งจะมีระบบจัดการในการตัดสินใจแทนมนุษย์ได้อย่างดีรวดเร็วกว่าอารมณ์ประมาณนั้นซึ่งสามารถลบจุดด้อยแล้วก็เพิ่มจุดเด่นขึ้นมาได้เช่นเดียวกันครับในส่วนนี้ต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและก็ทำให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั้นกลายเป็น เอ ไอ ที่สมบูรณ์จักรพรรดิเด็กเนี่ยมีความเป็นห่วงในเรื่องของจริยธรรมและคุณธรรมของหุ่นยนต์หรือ เอ ไอ ที่มันไม่เหมือนมนุษย์นะครับตัวของดรโบฟอยก็เลยพูดว่าอย่างที่เราเคยพัฒนาร่วมกันมาในระบบ เอ ไอ นั้นคุณเป็นห่วงเรื่องนี้แต่ตัวของดรโบฟอยก็พยายามพัฒนาลบจุดด้อยนั้นพัฒนาซีรีส์พระเจ้าแห่งแมนเทนไนท์ขึ้นมาครับเพื่อให้เป็น เอ ไอ ที่สมบูรณ์แบบและ เอ ไอ ที่สมบูรณ์แบบนั้นจะไม่โจมตีมนุษย์ในส่วนนี้เนื้อหาค่อนข้างยาวครับและผมอ่านแล้วผมก็ค่อนข้างงงมากๆเลยทีเดียวเหมือนกับจักรพรรดิเด็กที่กุมกบาลแล้วตอนนี้มีการพูดถึง เอ ไอ ครับที่จะเข้ามาควบคุมสมองของมนุษย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวของดรโบฟอยเองก็มั่นใจว่า เอ ไอ นั้นไม่สามารถควบคุมสมองของมนุษย์ได้และก็พูดถึงศักยภาพของสมองมนุษย์ด้วยนะครับว่ามันมีความแตกต่างจาก เอ ไอ นั่นก็คือการมีเอกลักษณ์การมีความคิดที่ไม่สิ้นสุดแต่ส่วน เอ ไอ นั้นถ้าหากจะให้เป็นซูเปอร์ เอ ไอ อย่างแท้จริงเนี่ยก็จะมีความสามารถใกล้เคียงกับมนุษย์นั่นเองครับอันนี้เพื่อนๆเข้าใจหรือไม่เข้าใจอันนี้ผมไม่ทราบนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ยังมีการพูดคุยกันอีกเล็กน้อยดรโบฟอยเองก็พูดถึงการพัฒนาระหว่าง เอ ไอ กับสมองมนุษย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตัวของดรโบฟอยนั้นพูดแบบชัดเจนเลยว่าเขาสนใจในด้านของ เอ ไอ และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเขาไม่ได้สนใจในการทำไซบอร์กด้วยซ้ำไปในส่วนนี้พูดเป็นนัยยะสำคัญนะครับแล้วก็มีการพูดถึงใครบางคนที่มีการพัฒนาไซบอร์กนะครับตรงนี้ก็ยังเป็นความลับต่อไปจักรพรรดิเด็กเองก็เลยถามดรโบฟอยไปว่าแล้วคุณรู้ไหมว่าคนคนนั้นน่ะคือใครคนที่อยู่เบื้องหลังหรือคนที่กระทำความผิดครั้งนี้ดรโบฟอยก็พูดได้แค่ว่าชายผู้นั้นกำลังตามล่ามันสมองของฉันอยู่หรือตามล่าตัวของฉันอยู่และตามล่ามานานแล้วนั่นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ดรโบฟอยนั้นส่งเมทัลไนท์ไปต่อสู้ครับแล้วก็เก็บตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่งในฐานลับของตัวเองนั่นเองครับไม่เคยโผล่ไปให้ใครได้เห็นเพราะไม่ไว้วางใจคนนั่นเองนะ คือตอนนี้ถึงมั่วตัวกันไปหมดเลยผมก็งงนะครับเพื่อนๆพิมพ์อธิบายผมอีกรอบหนึ่งในคอมเมนต์แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆและภาพก็ได้ตัดมาที่เจนอสที่กำลังมุ่งหน้าไปฐานทัพของดรโบฟอยฐานทัพสุดท้ายนั่นเองครับในระหว่างทางเจนอสก็ได้เจอกับหุ่นยนต์ที่กำลังต่อสู้กันอยู่เจนอสเลยทำลายล้างตูมหุ่นยนต์ยักษ์ของจักรพรรดิเด็กและพุ่งตรงต่อไปโดยไม่สนใจอะไรการโจมตีของเจนอสรุนแรงหนักหน่วงเหลือเกิน และภาพก็ได้ตัดไปที่สมาคมฮีโร่ที่ตอนนี้ถูกกองทัพหุ่นยนต์จักรกลสังหารล้อมเอาไว้และพวกมันก็สามารถจัดการกับเหล่าฮีโร่ที่มาปกป้องสมาคมฮีโร่แทบจะทั้งหมดเหล่าฮีโร่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและบ้านของคนหัวเหม่งเหม่งเปล่งประกายและมีผ้าคลุมกำลังจะโดนโจมตี และแล้ว เขาก็กลับมา ดูแลบ้านตัวเอง <laughs> ไม่รู้จะบิ้วยังไงเพื่อนๆและหลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะได้เห็นภาพของพี่ไซตามะที่ยืนอยู่ห่างด้านหลังของพวกหุ่นยนต์จักรกลสังหารที่มีจำนวนมากเป็นกองทัพกันเลยทีเดียวครับตัวของไซตามะเห็นสถานการณ์ที่ไม่ดีและหลังจากนั้นไม่พูดคุยกับใครไซตามะเข้าไปโจมตีแบบเต็มรูปแบบโหมดจริงจังเคลื่อนที่หมุนวนแบบจริงจังเกิดกระแสลมเป็นพายุเฮอริเคนอย่างรุนแรงพัดกระหน่ำเหล่าหุ่นยนต์หมุนติ้ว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 พังพินาศสันตโล การเคลื่อนตัวสลับข้างไปมาแบบจริงจังเคลื่อนตัวสลับข้างไปมาจนเกิดแรงลมปะทะอย่างรุนแรงหุ่นยนต์ที่ถูกไซตามะเคลื่อนตัวผ่านไปพังพินาศสันตโลพังยับทั้งกองทัพอย่างรวดเร็ว การพลิกโต๊ะแบบจริงจัง พื้นที่ที่ไซตามะยกพื้นขึ้นมาหุ่นยนต์พังพินาศสันตโลแบบจริงจังเป็นกองทัพขนาดใหญ่ การกระโดดทุบหัวแบบตัวตุนแบบจริงจังตุ๊บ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 เหล่าหุ่นยนต์จำนวนมากกองทัพขนาดใหญ่ของพวกมันโดนไซตามะฮุบหัวแบบจริงจังตุ๊บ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  พระเอกของเราที่ก็จะโหดไปไหนนะกองทัพหุ่นยนต์นั้นจะหนีก็ไม่ได้จะเอาตัวรอดก็ไม่ทันไซตามะโจมตีแบบรวดเร็วดุเดือดเร้าใจพังพินาศสันตโลคือพระเอกคนเดียวจบเรื่องแล้วแหละ <laughs> หนึ่งเนี่ยคือโอ้โหสุดยอดมากครับไม่รู้จะบรรยายยังไงอะนะเพื่อนๆนะและในระหว่างที่ตัวของไซตามะกำลังพังพวกหุ่นยนต์อยู่นั้นก็ได้เห็นกับโอเวอร์โลเวอร์นะครับหรือโปรจิของเรานั่นเองนะสัตว์เลี้ยงตัวโหดของไซตามะไซตามะเนี่ยหันไปพูดคุยกับโปจินะครับส่วนทางด้านโปจิก็เห็นเจ้าของอย่างไซตามะก็วิ่งมาหาดุกดิกดุกดิกกันเลยทีเดียวนะน่ารักกันเลยในระหว่างนั้นเนี่ยมีหุ่นยนต์จะโจมตีไซตามะครับน้องโปจิก็เลยยิงลูกไฟกลับคืนไปตูมพังที่หน้าสันตโลอีกแล้วครับระหว่างคนเลี้ยงและสัตว์เลี้ยงนี่ก็โหดพอๆกันและหลังจากนั้นตัวของโปจิก็พยายามจะพาไซตามะไป สถานที่หนึ่งนะฮะตัวของไซตามะเองก็วิ่งตามไป และเมื่อมาถึงสถานที่นั้นครับไซตามะก็ได้เห็นกับเหล่าฮีโร่ระดับคลาส A เพื่อนบ้านของไซตามะที่ทำการต่อสู้จนหมดสภาพไปแล้วนะครับและในจังหวะที่ไซตามะกำลังเผลออยู่นั้นตัวของซุยโกะก็เข้ามาโจมตีไซตามะดูเหมือนว่าเธอนั้นก็ไม่รู้ครับว่าเป็นไซตามะเธอนั้นต่อสู้จนสติของเธอนั้นไม่สามารถรับรู้ได้แล้วครับว่าใครเป็นใครเพราะว่าน่าจะบรุมมาตุ้มกันหนักหน่วงเหลือเกินและตัวของเธอก็ได้รับบาดเจ็บแบบสาหัสเลยเช่นเดียวกันตัวของซุยโกะเนี่ยเข้ามาโจมตีไซตามะแบบเต็มแรงเลยครับส่วนทางด้านไซตามะก็รับ damage ไปแบบเต็มๆคือยืนให้ต่อยเลยครับตัวของซุยโกะเมื่อรู้ว่าเป็นไซตามะก็ตกใจเอามากๆแล้วก็ขอโทษไซตามะแต่ไซตามะก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะครับคือไม่ได้รับ damage นั่นละและไซตามะก็บอกว่าเข้าใจแล้วเดี๋ยวฉันจะจัดการทั้งหมดนี้เองตอนที่ไซตามะจะไปจัดการหุ่นยนต์ที่เหลือต่อนะครับก็ได้เจอกับอสุจิดำไซตามะก็พูดทักทายอสุจิดำอ่ะเจ้าลิงนี่นะมาด้วยเหรอส่วนเจ้าลิงเออส่วนเจ้าอสุจิดำเนี่ยก็บอกกับไซตามะว่าในบรรดาหุ่นยนต์ทั้งหมดมีหุ่นยนต์อยู่ตัวหนึ่งที่มันแข็งแกร่งเอามากๆไซตามะก็บอกว่าอืมเข้าใจแล้วเดี๋ยวจะไปทุบมันเองและไซตามะก็กำหมัดโอ้โหน่าสะพรึงเหลือเกินพระเอกกำหมัด และภาพก็ตัดจากหมัดของไซตามะมาเป็นหมัดของเจนอสเจนอสกำหมัดเอาไว้แน่นพร้อมกับจ้องไปที่ด้านหน้าแววตาจ้องไปที่ด็อกเตอร์โบฟอยและเท้าของด็อกเตอร์โบฟอยก็ลอยอยู่ครับหุ่นยนต์แมทเทนไนท์ที่เป็นองครักษ์ของด็อกเตอร์โบฟอยถูกเจนอสจัดการไปแล้วเละไปเลยส่วนทางด้านจักรพรรดิเด็กก็ทำหน้าตาตกใจมากและก็บอกกับเจนอสว่าเดี๋ยวก่อน และภาพสุดท้ายเจนอสจัดการกับด็อกเตอร์โบฟอย จบตอนหมัดที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ ในตอนนี้ก็ตัดจบไปแล้วนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยในตอนนี้ก็ถือว่าเดือดมากๆเลยทีเดียวนะครับรอในฉบับภาพสวยอีกรอบหนึ่งนะว่าจะวาดออกมาได้เดือดขนาดไหนและก็สวยขนาดไหนครับมีอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตนะครับนอกเรื่องกันเล็กน้อยนั่นก็คือฝีมือลายเส้นของอาจารย์วันนั้นผมรู้สึกว่าผมดูรู้เรื่องมากกว่าเดิมแล้ว ก็ถือว่าอาจารย์พัฒนาขึ้นมาเยอะครับแต่สิ่งที่อาจารย์พัฒนาขึ้นมามากนั่นก็คือบทและเนื้อหาหรือเนื้อเรื่องในฉบับของอาจารย์วันนั้นตอนนี้ในสงครามหุ่นยนต์เดือดเหลือเกินครับและเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนแล้วมากๆและวันนี้สวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบและให้กำลังใจกันนะ